นี่สวัสดีนะครับ สวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะครับ จะถ่ายไหมครับเดี๋ยวผมจะพาถ่ายนั่งงวง ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีแล้วสวัสดีอีกพบกับโมเมครับ เม
ช้างนอนหลับช้างน้อย
บรรยากาศสดๆเลยครับ พบกับนี่ครับ กำลังใจควานเขียวมาแล้วครับ
ช่องไหนนี่
สวัสดีครับกำลังใจมาแล้วกำลังใจควานเขียวครับนี่ครับ คือกำลังใจตัวยงเลยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดู15ท่านแล้วครับ สวัสดีนะครับ คิดว่าป่วยไปแล้วไม่ครับ คุณป้าเอาไทยยังครับยังครับ ควานเขียวเพิ่งลงคลิปใหม่เมื่อกี้ครับ คลิปของโมเมขวัญสุรินทร์ครับ เห็นเงียบๆไปเปล่าครับ สบายดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่เหนื่อยครับ ไม่เหนื่อยครับ นี่คือกำลังใจควานเขียวมานะครับ FC สวัสดีครับ สวยทั้งหน้าตา สวยทั้งจิตใจนี่คือแฟนพันธุ์แท้เลยครับ สวัสดีครับควาน
ชมแล้วชมอีกวะ
สวัสดีครับ นี่คือแฟนควานเขียวนะครับ แม่น้องพาขวัญนะครับ วันนี้นี่ครับ
เดี๋ยววันนี้มาตรงนี้
น
มาให้กำลังใจค่ะ
ี่ ให้กำลังใจควานเขียวครับ ควานเขียวไม่หมดแรงง่ายๆครับ วันนี้มีกำลังใจครับ มีกำลังใจคนสวยครับ สวยทั้งหน้าตา สวยทั้งจิตใจนะครับ สวยแล้วสวยอีกนะครับ นี่ครับ คือแฟนพันธุ์แท้เลยครับ <laughs> พันธุ์แท้ ลูกอยู่ไหนวาง ฮะอยู่บ้านครับ ลูกสาวไม่ได้มาครับ ลูกสาวไม่ได้มานะครับ เดี๋ยวผมจะให้แฟนผมถ่ายให้นะครับ ทีนี้ แฟนนะ ทีนี้ครับ นี่เม้นด้วยครับ อ่านเม้นด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 สวัสดีแล้วสวัสดีอีกครับ สวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะครับนี่ครับช่วยกันทำมาหากินครับตอนนี้ครับ
<chuckles> ช่วยกันทำมาหากิน อ้าว
มาครับใครจะถ่ายรูปกับโมเมนะครับ นี่
แฟนควานเขียวหายามาให้ด้วยนะยาอมแก้เจ็บคอพกมาอยู่ค่ะในรถนะคะ
คือนิ่งๆครับ โอเคครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกครับ
ค่ะ อุ้ย แฟนควานเขียวน่ารักเอาขอบคุณค่ะ <chuckles>
เม้นได้ครับเม้นมาได้ครับตอนนี้ครับ ขอบคุณครับแม่จ๋า แม่จ๋า
แฟนน่ารักจังคุณอะไรคุณฟอ451ขอบคุณนะคะบางทีอาจคอมเมนต์อาจจะอ่านไม่ทันนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะมือใหม่เหมือนกันนะคะแฟน ควานเขียวนะคะ
เอา
นานๆทีได้ถ่ายให้แฟนนะคะ น้องอาบน้ำหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
บอก
เดี๋ยวจะอาบอีกรอบ3รอบ4ครับ เม้นมาได้ครับเม้นมาได้ครับอยากดูอะไรเม้นมาได้ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
คุณอะไรนะ จันเพนหรือเปล่าสวัสดีค่ะโมเมสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่อะไรนะสุนิสาสมานมิตรสวัสดีค่ะคุณเขียวแล้วก็ภรรยาสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมโมเมครับมาถ่ายรูปได้ครับ
คุณอะไรนะคุณแก้วแก้วน้ำหรือเปล่าคะ
เขามาถ่ายรูปได้ครับ
แรงดีไม่มีตกเลยควานเขียว
เข้ามาได้ครับเดี๋ยวให้โมเมเขากอดได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับคำชมของครอบครัวนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พอดีพ่อควานจะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตนี่
บริการนักท่องเที่ยวอยู่นะคะ
พี่จ๋ากอดนะครับ ขออนุญาตไปหันหน้าไปนะครับกอดแม่ได้ครับกอดแม่ได้ นี่กอดครับ นะครับหายใจเข้าลึกอยากเป็นครับธรรมชาติ นี่กอด เมจ๋ากอดนะครับเมจ๋ากอดนะครับตัวทำกอดช้างครับรักกันรักกันนะครับโอเคครับหายใจเข้าลึกครับธรรมชาติ ครับเอาเมยิ้มหวานเม ยิ้มหวานเมยิ้มหวาน เมยิ้ม ครับขอบคุณครับ คุณพี่ถ่ายแล้ว หรือคุณพี่จะถ่ายคู่ได้ครับ ถ่ายคู่ได้ครับนี่เก็บรางวัลนะครับ นี่ แม่เก็บไหมครับ
จะไปเก่งให้น้องดาวเลย น้องดาวเก่ง
ขอบคุณครับขอบคุณและขอบคุณอีกครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะนี่มาช่วยเหลืออาหารช้างน้องนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พ่อก็ถามว่าเมียอายุกี่ปีแล้วนี่
เอาต่อนะครับ
อะไรนะคุณ นวพรหรือเปล่าคะรัตนาณศิลป์ต้องขออภัยถ้าหากว่าอ่านชื่อผิดนะคะ
ครับผม เน้น
พ่อบอกเขา
อะไรครับ
ชื่อน้องอายุกี่ปีน้องโมเม
โมเม 13 ปีแล้วครับ
อ๋อ13 ปีแล้วนะคะ
นี่ครับคุณพยายามถืออย่างนี้ครับเนี่ยนี่ นี่
ไม่จับไม่ทัน
สโลแกนควานเขียวครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเสียงเพราะด้วยนะครับน่ารักทำโกขอบคุณครับคุณพี่อินเมจาขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ก็พอดีแฟนมาก็ ให้ช่วยถือไลฟ์สดให้ครับต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ขอโทษขออภัย คุณพี่อินครับเจอกันนะครับวันที่24 25นะครับพี่อิน เตะบอลเหนื่อยไหมก็ ไม่เหนื่อยครับคือชินแล้วครับสำหรับควานเขียวครับกับโมเมครับเป็นปีละครั้งครับช่วยจังหวัดครับ ช่วยจังหวัดนะครับถึงเหนื่อยยังไงก็ต้องสู้ครับเพื่อ ชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เพื่อพี่น้องชาวช้างสุรินทร์ด้วยนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ สวัสดีครับคุณอินครับผมสวัสดีครับคุณกายขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกขอโทษแล้วขอโทษอีกนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณหมูอ้วนนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันวันที่ 24 จาควานเขียวและภรรยาขอบคุณครับ คุณพี่อินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ควานเขียวกำลังลง คลิปช่องโมเมขวัญสุรินทร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจอีกช่องนะครับ
เดี๋ยวขอไปทำงานต่อก่อนเนอะทำเอกสารก่อน
ฮะ นี่ครับ คุณกำลังใจควานเขียวจะไปแล้วแรงควานเขียวน่าจะหมดแล้วครับ
ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำเอกสารให้น้องๆควานช้างก่อนนะคะเดี๋ยวมาค่อยมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันเนาะคุณพ่อ
ครับผมขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ
ค่ะเดี๋ยวแวะมาใหม่นะคะ
สวยทั้งหน้าตา
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
สวยทั้งจิตใจนะครับตัวจริงเสียงจริงมาแล้วไปแล้วครับ <laughs> นุ่นโมเมครับ เมจ๋าเมจ๋าเมสวยจริงขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับทุกๆกำลังใจนะครับ
ใครจะกินน้ำส้มในถังนะคะ
น้ำส้มมาแล้วมาแล้วครับน้ำส้มนะครับ อะไรนะครับสปอนเซอร์โอ้โหของกินมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ คุณกายขอบคุณแล้วขอบคุณ <laughs> โอ้ทุกควานเขียวนี่ทำให้ทุกท่านมีความสุขควานเขียวก็ภูมิใจไปด้วยครับดีใจไปด้วยครับ ดีใจมากๆเลยที่ควานเขียวสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้ทุกท่านได้ก็ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับทุกๆกำลังใจนะครับ <laughs> นี่นะครับคุณพี่มาจากไหนครับสวัสดีครับ มาจากโคราช โอ้
ก่อนนะยังมาถ่ายอยู่
มาจากโคราชครับมาจากโคราชครับอำเภออะไรครับ
คอนบุรี
คอนบุรีครับขอบคุณนะครับที่มาให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณมากๆครับครับผม ขอบคุณนะครับ ครับมาจากโคราชครับ นู่น อ้อนอะไรครับนู่นครับ ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะเป็นถุงเงินครับน้องถุงเงินครับน้องถุงเงินครับ อะไรครับ
ไอติมครับ
จากไหนครับ
จาก FC ครับ
FC ครับส่งโอ้โห FC เป็นกำลังใจขอบคุณมากๆครับ FC ใจบุญครับ FC ใจบุญครับมี ไอติมครับขอบคุณนะครับอิจฉา เขียวอิจฉาเขียวเมียคุม ครับผมขอบคุณครับคุณพี่หมูน้อยครับคุณพี่หมูน้อยขอบคุณนะครับ
แม่พ่อควรไปแล้วนะกลับแล้วนะ ฮะ
กลับไปทำเหตุเอกสารตรงนี้ครับ
อ๋อ
ควานเขียวละเมอเปล่าล่ะวันนี้เวลานอนเปล่าครับไม่ละเมอครับไม่ละเมอเพราะว่าเป็น บุคลิกควานเขียวแล้วเป็นนิสัยควานเขียวแล้วครับควานเขียวก็ทำด้วยใจหลายๆเรื่องหลายอย่างจะไม่ละเมอครับ เพราะว่าเป็น เรียกว่าอะไรครับเป็นตัวของตัวเองนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เป็นห่วงควานเขียวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คนสวย เมจ๋า เมจ๋า โมเม เมจ๋า เม เมจ๋า ขอบคุณครับ <laughs> สงสารดาวคงง่วงครับตื่นแล้วครับน้องดาว มา เจอกันช่องนี้คุณอินคุณสวยขอบคุณครับพี่นวลครับ ชมขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับก็สวยจริงๆครับพี่อินครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจสวยทั้งกายสวยทั้งทรัพย์นะครับ น้องโมเม สาว น้องเมย์สวยมากๆค่ะขอบคุณนะครับเมย์สุดสวยขอบคุณนะครับน้องพาขวัญกลับบ้านยังกลับตั้งแต่เมื่อวานครับคุณพี่นวลนะครับขอบคุณนะครับ กลับแต่เมื่อวานแต่แฟน เพิ่งมาถึงครับ เพิ่งมาครับแฟนเพิ่งมาครับมาทำเอกสารให้พี่น้องชาวช้างครับ แฟนเป็น แผนกบัญชีครับแผนกเอกสารครับขอบคุณนะครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณพี่นายนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เดี๋ยวฝากกดติดตามอีกช่องทางหนึ่งครับช่องโมเมครับโมเมขวัญสุรินทร์นะครับ มาจากไหนครับสวัสดีครับคุณพี่มาจากไหนครับ คุณพี่มาจากไหนครับ
เป็นคนที่เนี่ยค่ะแต่ว่ามาจากต่างจังหวัด แต่ว่าเกิดที่นี่
มาเป็น เกิดที่นี่แต่มาจากไหนครับ
ค่ะมาจากตราด
มาจากตราดโอ้โหขอบคุณนะครับที่มาเที่ยวชมพี่น้องชาวช้างหรือมาเที่ยวชมช้างนะครับขอบคุณมากๆเลยครับนี่ครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจมาให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างครับขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าไม่มีกำลังใจนักท่องเที่ยวหรือไม่มีกำลังใจ FC ทุกๆท่านก็ พี่น้องควานช้างก็ไม่มีความสุขนะครับ ก็จะขาดสีสันไปครับนี่ ขอบคุณครับช้างเป็นนักแสดงเป็นนักกีฬาก็คือถ้าเปรียบเทียบนักกีฬา เปรียบเทียบนักแสดงถ้าไม่มีคนดู ก็ไม่เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรครับ ถ้าไม่มีคนดูคนชม ก็จะไม่มีสีสันก็จะไม่มีกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ อิจฉาเมียมาคุมครับผม FC โมเมรักมากขอบคุณนะครับสวัสดีโมเมขอบคุณครับ ควานเขียวผู้หญิงใส่หมวกดำอยู่ไหมผู้หญิงใส่หมวกดำ ผู้หญิงใส่หมวกดำไม่ทราบครับท่านไหนครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับกด ให้แล้วค่ะกด แล้วกดอีกเมจ๋าขอบคุณครับ ฝากกดติดตามอีกช่องหนึ่งครับโมเมครับโมเมขวัญสุรินทร์นะครับเป็นชื่อจริงของเธอครับ ขอบคุณนะครับควานเขียวกำลังเปิดช่องใหม่ครับเพื่อ สิ่งที่ไม่คาดคิดครับขอบคุณนะครับ สุรินทร์ถิ่นคชสารขอบคุณครับหิวเลย เสียงดูท่าทางจะป่วยแล้วนะคะ ไม่ครับไม่ครับก็ยังสบายดีนะครับ ขอบคุณครับที่เป็นห่วงนะครับ คุณพี่อำนาจ โมเมสายโยก <coughs> พี่โมเมสายโยก วันนี้ FC มาให้กำลังใจ ท่วมท้นขอบคุณครับโมเมจ๋าขอบคุณครับ เขียวให้โมเมกินด้วยไอติมใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณครับคุณพี่ หมูอ้วนครับ ควานเขียวดูเสียงเหนื่อยๆครับผมขอบคุณครับไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับแรงไม่ตกครับ กินไอติมอยู่ครับทาเกียว <laughs> แม่จ๋า เมจ๋ากินไหมครับ ไอติมเมเอา เอาปากครับ เอาปาก อ้าว อร่อยไหมครับ พอกินพอประมาณครับ ปีนี้ FC มาแบบควานเขียวคาดไม่ถึง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากเขาเรียกว่าพี่นวลเขาเรียกว่า เข็มขัดสั้นครับเข็มขัดสั้นครับ เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงครับ <laughs> กินน้ำมะนาวด้วยนะครับน้ำมะนาวให้อยู่ไหนครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับที่เป็นห่วงควานเขียวนะครับขอบคุณนะครับ ถ่ายดาวหน่อยเดี๋ยวจัดให้ครับ เมจ๋า เมจ๋าจ๋าก่อนครับเมจ๋า เม ขอบคุณครับ กินไม่ได้ครับกินไม่ได้ โมเมกินไอติมด้วยครับผมขอบคุณนะครับ ควานเขียวกับควานเจียวเมื่อยขาไหม มีบ้างครับมีบ้างครับมีบ้างครับขอบคุณนะครับ เป็นเอกลักษณ์ครับขอบคุณนะครับ
เอาอีกแล้ว
ชอบความรักของโมเมกับควานเขียวขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ
แล้วคุณเอาคำพูดไหนมาพูดทั้งวันเลย
ก็ ผมคุยกับเม้นที่ FC ที่เขา คอมเมนต์กันนะครับก็มีความสุขนะครับเข้าใจไหมครับ คำพูดมาจาก FC ที่ให้กำลังใจที่ชมใช่ไหมครับ ไม่ใช่ผมบ้าคนเดียว
เอ้า
<laughs> ไม่ใช่ถ้าผมคุยคนเดียวมันก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่คนดูสวัสดีครับผม
ไม่ แต่ก่อน เมื่อกี้เขาว่าผมกับน้องเสือบ้า
ใช่
ทุกวันนี้เป็นกันหมดแล้ว
เป็นหมดแล้วครับบ้าไปหมดแล้วบ้าทั้งกลุ่มเลยครับ เพราะใครครับ
แล้วก็ด้วยกันนี่
เพราะ FC ครับทำให้เราบ้าไปด้วยครับ แต่บ้าคือบ้าแบบมีความสุขนะครับ
เอา
นี่นะครับ
เอา
นี่ครับกำลังใจครับกำลังใจนะครับ
เกี่ยวอยู่เนาะยำอยู่เอา
กำลังใจนะครับ นี่ หมูดาว
พ่อเราตาซื้อเพิ่นเหรอ
มามาเอามาเอาเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินมากินน้ำก่อน
ให้กินเถอะลูก
เอาน้ำก่อนครับเอาน้ำก่อน
มีจ๋าเหนื่อยไหมลูกกลางคืนไม่ค่อยได้นอนครับผม FC มาแบบไม่คาดหมายใช่ไหม คาดหมายใช่ไหมควานเขียวน่ารักทุกคนขอบคุณครับ เหนื่อยไหมควานกับช้างไม่ครับ
โอ้ย
เรามาดันกันครับ ขอบคุณนะครับ FC
เห็นไหม
เต็มเต็ม
นู่นน่ะอยู่กับน้อง
FC
นี่แม่
มาเต็มเลยดีใจกับชาวช้างขอบคุณครับพี่นวล
นี่แม่นี่แม่ ลีลาได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่นวลพี่นวล
โอ้ยเป็นเห็นของหวาน
สวัสดีครับนี่ครับ นี่ครับจากเชียงใหม่นะครับนี่ครับ อาจารย์นะครับ มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวช้างครับ สวัสดีขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ครับ
มากินนี่ลงมา มา นี่มาหมดแล้วหมดแล้วดาว
ครับ อะไรนะครับ อะไรครับ
ไปกระชากก่อน
ฮะ ไปไหนครับ
รอพวกเขายังไม่มากระชากไปเดินงานกระชากก่อน
ใครจะไปครับ ไปคนเดียว
ไปคนเดียวจะไปด้วยบอก
โอ้ ควานเขียวไม่ว่างควานเขียวต้องดูน้องโมเมครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
กระเป๋าตังค์ในรถ
<laughs> ตอนนี้มาเซียวแล้วมาหาอะไรนะครับดูไอ้นี่ครับนี่เอาแล้วครับงาน
พอดีกระเป๋าตังค์ในรถแล้วออกมาก็เพิ่งเปิด้เจอว่าจะไป้เดินดูนะให้ลูกก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
โอ โอ โอ้ โอ้ครับครับขอโทษขออภัยครับว่าแต่มาโอ้โหกำลังใจมา
ว่าจะไปทำเอกสารพวกเขายังไม่มากันเลย
ครับเซล งานเข้าควานเขียวแล้วนะครับ งานนี้งานเข้านะครับ ดูครับ เอาแบบไม่อายกันนะครับ ตอนนี้
ไม่มีอะไรจะอายแล้ว
ไม่มีอะไรจะอายแล้วครับ ความจริงก็คือความจริงขอบคุณแล้ว ขอบคุณอีกนะครับ สวยทั้งหน้าตา สวยทั้งจิตใจนะครับ
เขาจะมาแล้ว4 โมง
นี่ครับก็คืออันนี้คือกำลังใจควานเขียวนะครับ ก็ เป็นกำลังใจที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาครับ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ FC ทุกท่านที่รักควานเขียวรักควานเขียวก็รักครอบครัวควานเขียวควานเขียวก็ขอบคุณมากๆนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ ควานเขียวก็มีความสุขไปด้วยนะครับ FC ทุกท่านครับ
ถ้าเราไม่เปิดนี่มันก็ไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับ นี่ครับดูหน้าตาควานเขียวก็รู้ว่าควานเขียวมีความสุขนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อันนี้ก็ถ่ายรูปให้นะ
FC ถ่ายรูปให้ นี่ครับ ดูครับ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยคร
ยิ้มยิ้มไม่หุบแล้วค่ะตอนนี้
ับ นี่ครับ เป็นยังไงครับ ติชมได้ครับ ไม่ว่ากันครับ ติชมได้ครับ นี่คือความเป็นจริงของควานเขียวครับ ไม่มีเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับ คือความเป็นจริงเลยครับ นี่คือความเป็นจริงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือโมเมขวัญสุรินทร์นะครับ
เอ๊ะ ทำไมสวยจังเลย
เดี๋ยวดูเมนก่อน
อ๋อมันไม่ขึ้นเหรอ
ขอโทษครับ ไหนครับเม้น
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิได้พอกันโดน
<coughs> ป่ะ
ไปก่อนอะไรเนี่ยพวกเขาจะมา
เดี๋ยวไม่มีใครดูแลน้องเมย์ต้องให้แฟนไปนั้นก่อนครับเพราะว่าไม่มีใครดูแลน้องครับผมต้อง คอยดูแลน้องโมเมครับ
ไม่มีเวลาว่าง
เมย์จ๋า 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 แล้วหนูไม่เหนื่อยนะ เมย์ว่า พี่ควานไม่เหนื่อยหนูก็ไม่เหนื่อยเหมือนกันแหละ เมย์ว่าควานเขียวไม่เหนื่อยโมเมก็ไม่เหนื่อยครับดูครับ ตั้งแต่มาเอาแล้วครับดูนะครับนี่
เฮ้ยจะบอกว่าวันนั้นดูเยอะจน
โอ้โห โอหวาน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ควานเขียวนะครับ ตั้งแต่ตี 2จนป่านนี้เวลา 9:35 เช้า ยังไม่ได้นอนเลย ตาก ดู ทุกช่อง จากเยอรมันขอบคุณครับ FC แฟนคลับจากเยอรมันนะครับ
ต้องบอกว่า Dankeschön
บ้อง
Dankeschön
ดังไกชุนนะครับดังไกชุนนะครับวันนี้
จำไม่ผิดนะเพราะพี่เรียนมานิดหน่อย
ได้ภาษาอีกแล้วครับได้ภาษาเยอรมันแล้วบ้องกระชุงอะไรครับ
Dankeschön
ดังกระชุนดังกระชุน แล้วถ้าเป็นภาษา
ถ้าเป็นภาษา
รัสเซียบาซิบา
อันนั้นไม่รู้ แต่ถ้าเป็นภาษาฮอลแลนด์ก็ Dank u wel
ดังกิเวล โอ้ขอบคุณมากเลย FC สอนควานเขียว โอ้โหน่ารักมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนั่นแหละ
สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจสวย
มา โอ้ดีครับทางนี้ครับ
โมเมสวัสดีแล้วสวัสดีอ
โอ้โหีมาให้กำลังใจครับดูครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับมาแล้วมาอีกครับ
ก ไลฟ์สดเหรอคะ
ครับผม
ท่านเขียวเคยขายยาลดแร่ไหม
ไม่เคยครับไม่เคยเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่ครับมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆเลยครับโอ้โห
ซีโมเมค่ะ
FC ครับ FC โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเลยครับน่ารักมากๆเลยน้ำใจท่านครับเมจ๋า
มาหลายรอบแล้วค่ะ โมเมค่ะ อุ๊ยคุณลูกผิดพูดผิดแต่ว่าแม่จ๋า
เมจ๋า เมจ๋าครับเมจ๋า
เม
เมจ๋าเก็บรางวัลหน่อยครับเมคนสวย ขอบคุณมากๆเลยครับเมจ๋า เมจ๋า เอายิ้มหวานหน่อยเมยิ้มหวานก่อนยิ้มก่อนครับ ขอโทษขออภัยครับ
โอ้ยสวยมาก
เม
จับแค้วอีก
เมยิ้มหวานเมจับได้ครับจับได้เอาเมกอดพี่หน่อยโอ้ยอยากกอดครับเมกอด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 รักกันรักกันครับ
อยาก หนึ่งสอง
นี่ครับคือสโลแกนน้องโมเม
คลิปหล่นแล้วลูก
ใหม่ครับนี่คือสโลแกนน้องโมเมครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับ
ทิปลูก
เก็บโมเมเก็บเมขอบคุณด้วยเมจ๋า เม ขอบคุณครับให้รางวัลน้ำใจโมเมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นี่เหรอบัวบาน
นี่ครับบัวบานครับ
ฉันดูไลฟ์สดเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวออกมาเลย เห็นแต่ในลูก
นี่ครับขอบคุณและขอบคุณเองครับมาให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างนะครับ บัวบานควานไข่เจียวครับไหวไหมครับไหวไหมครับ สู้นะครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับนี่ครับ สู้ๆครับโอ้โห นี่คือเบื้องหน้าและเบื้องหลังครับเบื้องหน้าและเบื้องหลังจะเห็นหมดครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ หมุนหมุน สวยกำสวยมากกำลังใจพิเศษขอบคุณนะครับหมุนหมุนควานอีน่ารักมากขอบคุณนะครับ น่ารักควานเขียวขอบคุณครับสวัสดีแล้วสวัสดีอีกครับคุณอุ้ยขอบคุณนะครับ FC ที่ทักทายกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยคุณพี่กายนะครับ ขอบคุณครับนี่คือกำลังใจที่น่ารักขอบคุณครับคุณพี่นวลนะครับน่ารักมากๆขอบคุณครับคุณพี่สมัยครับน้องกาย สวัสดีพี่กายสวัสดีแล้วสวัสดีอีก <laughs> โอ้โห FC ทุกท่านนี่ขอบคุณมากเลยครับที่เป็นกำลังใจครับขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ชอบเสียงโมเมร้องอี อ๋อไม่ใช่เสียงโมเมนะครับเสียงควานเขียวแล้วกัน อ้าวโอ้ใช่ครับเสียงโมเมสวัสดี สวัสดีพี่ๆทุกท่าน ด้วยนะครับครับผม เมจ๋าโยกทั้งวันทั้งคืนโยกตั้งแต่แรกจนถึง วันนี้เมจ๋าเอ้ยอันนี้คือความสุขของโมเมครับคือ เป็นคล้ายๆเรียกว่าอะไรครับดนตรีอยู่ในหัวใจเธอครับพี่อินนะครับ สวัสดีจ้าน้องอุ้ยครับผมดังดังกระฉุดครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ จ้าพี่นวลสวัสดีจ้าแปลว่าขอบคุณครับผม FC เหนียวแน่นขอบคุณครับพี่นวล เมจ๋ามาแล้วมาแล้วขอบคุณนะครับ <laughs> ควานเขียวแถมอีกครับ สวัสดีครับน่ารัก น่ารักมากที่รักช่องโมเมนะคะขอบคุณนะครับน้องโมเมน่ารักครับผมมาจากไหนครับเนี่ยกำลังใจนี่ครับ
จำบ่ได้แล้วหลายบท
นี่ คนให้นี่ก็สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับให้แล้วให้อีกนะครับเมจ๋า เม ตกแล้วครับเมจ๋า เก็บมวยเก็บอีกใบหนึ่งครับเม ครับเก็บอีกใบหนึ่งครับเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับเมจ๋า เมจ๋า เมจ๋า ขอบคุณครับเอามาส่งมาครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจกำลังใจทางออนไลน์ก็มีนะครับส่งมาแล้วส่งมาอีกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็มีนะครับ นี่คือความสุข เหมือนกันนะครับมี FC ที่รอชมนะครับโอ้โหดูครับกำลังใจ ขอบคุณนะครับที่ยังไม่กลับนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ครับ มาดูกำลังใจสัมภาษณ์หน่อยครับนี่ครับมาเป็นกำลังใจให้ครับ FC แสนคูณครับมาให้กำลังใจแสนคูณครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับที่มาให้กำลังใจครับขอบคุณนะครับนี่ครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะครับนี่ครับมาให้กำลังใจครับ โมเม เดี๋ยวจะพาโมเมอาบน้ำอีกครับ เมจ๋า มาอาบน้ำ ไปกด Subscribe ให้แล้วนะครับช่องโมเมขวัญสุรินทร์ ครับผมขอบคุณนะครับคุณป้าอรไทยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามก็ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ติมติมอ่ะยายอุ้มก่อน
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวควานเขียวจะออกจากไลฟ์สดอีกประมาณ5 นาทีครับควานเขียวจะขออนุญาตออก จากไลฟ์สดแป๊บเดียวเดี๋ยวควานเขียวจะปล่อยน้องโมเมไปอาบน้ำเองนะครับ FC ทุกท่านเดี๋ยวเข้ามาชมสดใหม่นะครับขอบคุณนะครับอีก5 นาทีครับควานเขียวขอปล่อยปลดโซ่ก่อนครับเดี๋ยวควานเขียวจะปล่อยน้องโมเมให้เธอไปอาบน้ำเองนะครับอาบน้ำแบบธรรมชาติตรงในถังน้ำนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนอีกแล้วครับขอบคุณนะครับเดี๋ยว5 นาทีครับ FC ทุกๆท่านครับ5 นาทีครับกด มาดูไลฟ์สดต่อเลยครับสวัสดีครับ